ทราบไหมครับว่าทุกวันนี้คนไทยกว่า 95% กำลังอาศัยอยู่ร่วมกับสัตว์ร้ายสายดึกดำบรรพ์ที่ดำรงเผ่าพันธุ์มามากกว่า 500 ล้านปีแล้ว ความจริงแล้วไม่ใช่แค่อาศัยอยู่ร่วมกันหรอกครับ แต่คุณลูกของคุณและทุกคนที่คุณรักนอนอยู่ข้างๆมันเลยต่างหาก เจ้าสัตว์ร้ายนี้คือสาเหตุหลักของโรคภูมิแพ้ครับ โดยทั่วไปโรคภูมิแพ้จะกำเริบเวลาที่อากาศหรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลง เช่น เวลาเปิดแอร์นอนตอนกลางคืน เวลาฝนตก หรือเวลาที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ผมเองก็เคยเป็นโรคภูมิแพ้มาก่อนครับ เป็นมาตั้งแต่เด็ก นับรวมๆแล้วก็น่าจะร่วม10 ปี สาเหตุก็เพราะเจ้าสัตว์ร้ายที่ชื่อว่าไรฝุ่น วายร้ายขนาดจิ๋วที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านี่แหละครับ ทุกครั้งที่อาบน้ำเสร็จ ผมจะจามไม่หยุด น้ำมูกไหลจนแสบตาแทบจะลืมไม่ขึ้น เสมหะในลำคอจะเหนียวหนืดจนต้องถ่มน้ำลายทิ้งเพราะกลืนไม่ไหว และต้องทนกับอาการแบบนี้ไปพักใหญ่ๆ จนกว่าร่างกายจะปรับอุณหภูมิได้ ถ้าคุณมีอาการแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ คุณอาจกำลังตกเป็นเหยื่อของมันครับ ที่แย่กว่านั้นก็คือ คุณอาจกำลังปล่อยให้คนที่คุณรักตกเป็นเหยื่อของมันด้วย เด็กๆจะต้องทนกับโรคทางเดินหายใจติดขัดไปเป็นสิบๆปี ผู้ใหญ่จะต้องติดยาแก้แพ้ไว้ในกระเป๋าตลอดเวลา ผู้สูงอายุจะต้องเสี่ยงกับอาการทางเดินหายใจล้มเหลว ซึ่งอาจส่งผลต่อชีวิต ทั้งหมดนี้เพราะคุณคิดว่าคุณทำความสะอาดที่นอนของคุณอย่างดีแล้ว ทั้งๆที่จริงๆ มันยังเต็มไปด้วยไรฝุ่นที่เริงร่าอยู่ตรงปลายจมูกของคุณ คืนแล้วคืนเล่า อ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ปกติแล้วผมไม่ค่อยชอบคนขายประกันสักเท่าไหร่หรอกนะครับ สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก มีตัวแทนประกันชีวิตแวะเวียนมาหาพ่อกับแม่เป็นประจำเลย พ่อให้ผมเรียกคนเหล่านั้นอย่างกับเป็นญาติกันว่าคุณอาบ้าง คุณน้าบ้าง ป้าบ้าง พอผมโตขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นหนุ่มๆสาวๆรุ่นหลานของพ่อ หรือเพื่อนของหลานอีกทีที่แวะเวียนเข้ามาขายประกัน พ่อกับแม่ผมซื้อเกือบทั้งหมดครับ ในช่วงที่กิจการของที่บ้านรุ่งเรืองมีเงินเหลือเฟือ พ่อก็มองว่ามันเป็นการเก็บเงิน และก็ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุหรือสุขภาพ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าพ่อขี้เกรงใจเลยยอมซื้อมากกว่า กรมธรรม์ของพ่อกับแม่รวมกันเป็น10ฉบับเลยล่ะครับ ทีนี้พอธุรกิจเริ่มซบเซาก็ขัดสนเรื่องการส่งเบี้ยประกันรายปี สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พ่อต้องไปไล่กู้เงินจากประกันที่ทำไว้ ซึ่งยังคงชำระเบี้ยไม่ครบกำหนด วิธีนี้ถ้าให้พูดอีกอย่างก็คือ เรากู้เงินตัวเองมาใช้ แต่ต้องเสียดอกเบี้ยให้บริษัทประกันด้วย น่าเจ็บใจใช่ไหมครับ นั่นคือสาเหตุที่แม้จะทำงานมีเงินเก็บจำนวนหนึ่งแล้ว ผมก็ยังไม่ยอมซื้อประกันสักที จนกระทั่งวันหนึ่ง เวลาขับรถคนเดียวผมชอบฟังพอดแคสต์ไปด้วยครับ เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แถมยังเหมือนมีเพื่อนมานั่งคุยอยู่ข้างๆด้วย ผมฟังพอดแคสต์ The Money Case by The Money Coach ของโค้ชหนุ่ม เป็นตอนที่มีแขกรับเชิญเป็นคุณแท็กซ์ปักหนอม หรือพี่หนอมผู้ช่ำชองเรื่องภาษี ชื่อตอนว่าลูกก็ต้องดูแล พ่อแม่ก็ต้องแคร์ จัดการเงินยังไงให้ไหว แนะนำให้ลองไปหาฟังกันดูนะครับ มันดีมากๆ พอดแคสต์ตอนนี้พี่หนอมมาเล่าให้ฟังถึงชีวิตของแกที่คล้ายกับผมจนน่ากลัว คุณพ่อแก่มากแล้ว ไม่ได้ทำงาน เป็นโรคอัลไซเมอร์ ต้องจ้างคนมาดูแลตลอดเวลา ยังดีหน่อยที่พ่อผมแข็งแรงดี คุณแม่อายุมาก แต่ยังต้องทำงาน เพราะกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย กลัวจะไม่เพียงพอ พี่หนอมมีภรรยา มีลูก มีค่าเทอมต้องจ่าย มีค่ากินอยู่ของคนในครอบครัวนอกเหนือจากปากท้องตัวเอง ที่สำคัญที่สุด พี่หนอมคือหัวเรี่ยวหัวแรงสำหรับการหารายได้มาจุนเจือครอบครัวขนาดใหญ่นี้ ถ้าเกิดพี่หนอมเป็นอะไรไป เสาหลักต้นนี้ของบ้านก็จะหัก และบ้านทั้งหลังก็น่าจะทรุดและพังลงมาในที่สุด ดังนั้นการซื้อประกันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เรื่องราวของพี่หนอมน่ากลัวมากสำหรับผม เพราะผมเองก็คือพี่หนอมในเวอร์ชั่นของครอบครัวผมเหมือนกัน และนั่นเป็นที่มาของประกันชีวิตตัวแรกที่ผมซื้อครับ ความทรงจำสามารถถูกเร้าขึ้นมาใหม่ได้ด้วยอารมณ์ อารมณ์จึงส่งผลให้เราลงมือกระทำ ในบทที่ 4 เราคุยกันไปแล้วเรื่องสัมผัส อารมณ์ ประสบการณ์ และความทรงจำ ยังจำได้ใช่ไหมครับ เรารู้ว่าอารมณ์ช่วยเร้าความทรงจำเราขึ้นมาได้ และถ้าความทรงจำที่ถูกเร้ามันมีแรงกระตุ้นมากพอ มันก็จะส่งผลให้เราลงมือกระทำ ความกลัวทำหน้าที่เร้าความทรงจำและกระตุ้นการกระทำได้ดีมากครับ เรื่องราวของไรฝุ่นต้นเหตุภูมิแพ้ พยายามกระตุ้นให้คุณรู้สึกกลัว เช่นเดียวกับเรื่องครอบครัวของพี่หนอม ความกลัวจะก่อตัวเป็นความเครียดในจิตใจ เช่นเดียวกับเวลาที่เราหิวข้าว หิวน้ำ เหนื่อย ไม่สบาย ซึ่งสร้างความเครียดให้กับร่างกาย เจ้าความเครียดทางกายและทางใจนี่แหละครับ ที่มันกระตุ้นให้เราลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อกำจัดมันทิ้งไป เรากินข้าวเพื่อให้ร่างกายหายหิว ดื่มน้ำเพื่อลดความกระหาย นอนหลับเพื่อให้หายเหนื่อย และหายากินให้หายปวดหัว และถ้ามันจำเป็นต้องจ่ายเงินซื้อ แล้วมันจะทำให้ความกลัวในจิตใจเราหายไปได้ เราจะไม่ลังเลเลย จริงไหมครับ